ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะมาแนะนำการเช็คอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจในซิมมือถือของเรานะครับ ทั้ง 3 ค่ายเลยนะครับ ทั้ง Ais True Move แล้วก็ Dtac นะ มีท่านที่ถามมานะครับว่าอยากเช็คแพ็กเกจตัวเองนะครับ ว่าตอนนี้ซิมเราเนี่ยมันมีเน็ตอยู่ไหม หรือว่ามันหมดอายุแล้วนะครับ เราอยากเช็คยังไงแต่ละค่ายมันมีรหัสเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ วิธีการเช็คไม่ยากเลยเดี๋ยวผมจะพาเช็คทีละอันก็แล้วกันนะครับ ในซิมในเครื่องผมเนี่ยมันมีซิม Ais แล้วก็ True Move นะ แต่ว่า Dtac เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะหาเครื่องมาทำให้ดู แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะให้รหัสไปนะครับ เพื่อเช็ค ขั้นแรกเลยนะครับ วิธีเช็คผมจะเช็คของ Ais ก่อนก็แล้วกันนะครับ ให้เรากดเข้าที่ปุ่มโทรนะ ปุ่มโทรนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดปุ่มโทรออก กดปุ่มโทรออกแบบนี้ นะครับ เราจะเห็นตัวเลขอ่ะ ให้เรากดดอกจัน121ดอกจัน32สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ให้กดตามนี้เลยนะครับ อันนี้ของ Ais นะครับ Ais โอเค หลังจากเรากดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดโทรออก อ้าวหายไปแล้ว เอาใหม่ กดโทรออกเลยป้าบเข้าไป ตัวนี้ผมจะเลือกเป็น Ais ก่อนนะครับ Ais พอเรากดเรียบร้อยนะครับ เขาบอกว่าข้อมูลผู้ใช้บริการเครือข่ายกรุณารอสักครู่ครับ คุณจะได้รับข้อมูลผ่าน SMS โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามี SMS เข้ามาไหม นะครับ ตอนนี้รอสักครู่ SMS ตอนนี้ยังไม่มานะ มาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ข้อความบอกเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ใช่นะนี่ ตัวนี้เป็นพิเศษสำหรับคุณ อันนี้แสดงว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นที่มันแจ้งมาเฉยๆ แต่ที่จริงอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องดูตรงนี้นะ เขาบอกว่ายอดใช้คงเหลือของคุณคือฟรีอินเทอร์เน็ต 64 KB นะครับ ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ไม่จำกัดความเร็วสูงสุด อันนี้เป็นของ Ais นะ วิธีการเช็คนะครับ ถ้าท่านมีเน็ต Ais ท่านก็กดตามนี้นะ ที่จริงตัวนี้ซิม Ais เนี่ยผมไม่ได้สมัครแพ็กเกจนะ แต่ว่ามันเป็นแพ็กเกจที่มันให้ฟรีอยู่ในซิมอยู่แล้วนะครับ ก็เลยจะเห็นว่าอินเทอร์เน็ตแค่ 64 KB ถือว่าต่ำมากนะครับ แต่ตอนนี้เน็ตที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ของ True Move เดี๋ยวของ True Move เราจะเช็คยังไง ก็เข้าที่โทรออกเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มโทรออก แล้วกดคำว่าดอกจัน 900 นะครับ สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ นี่ดอกจัน 900 ตอนนี้นะครับ ดอกจัน 900 สี่เหลี่ยมโทรออกโทรออกเลย นะครับ เลือกซิมโทรนะ โอเค เขาจะบอกว่าข้อมูลผู้ใช้บริการกรุณารอ SMS ยืนยันโอเคเดี๋ยวเราสักครู่นะมาแล้วนะครับโอ้ True Move เร็วนะครับ กดเข้าไปดู True Move นี่ผมสมัคร โปรโมชั่นนะครับผมใช้โปรโมชั่น10 เมกไม่ลด speed เดือนละ200นะเนี่ยครับท่านดูตรงนี้นะนี่ที่เราได้มา เขาจะว่าจากเน็ตเร็ว10 เมกไม่อั้นบวก Wi-Fi ไม่อั้นโทรฟรีทุกเครือข่าย15นาทีจากนั้นคิดนาทีละ90สตางค์ไม่รวมภาษีนาน30วันต่ออายุอัตโนมัติ ตัวนี้ของ True เนี่ยผม ใช้มันเป็นโปรเหมือนกับซิมเทพอะนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมี4เมกมี10เมกนะตอนนี้ผมเลือกเป็น10เมกเดือนละ200นะครับแต่ท่านต้องไปลองไปหาดูนะท่านไหนอยากได้เนี่ยเพราะว่าบางทีมันก็ หมดนะมันจะอาจจะเป็นโปรโมชั่นใหม่มาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราสามารถเช็คได้ง่ายๆนะครับ ก็ของ True Move ก็ดอกจัน900สี่เหลี่ยมโทรออกใช่ไหม แล้วถ้าเป็นของ Dtac ล่ะ Dtac นี่จะเป็นเบอร์นี้นะครับให้ท่านกดตามนี้นะ ดอกจัน101นะครับแล้วก็ดอกจัน1สี่เหลี่ยมนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับของ Dtac นะ เนี่ยของ Dtac นะครับ Dtac นะครับ อันนี้ของ Dtac ก็ต้องกดตามนี้พอดีในซิมในเครื่องนี้มันไม่มีซิม Dtac เนาะก็เลยกดให้ดูไม่ได้นะครับ ท่านไหนที่ใช้ซิม Dtac ก็กดตามนี้เลย นะครับ โอเคก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์นะท่านไหนที่ใช้ซิมนะครับอยากเช็คว่าตอนนี้ มือถือเรามันตอนนี้เน็ตไม่เล่นเน็ตไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรลองเช็คเน็ตดูว่าเน็ตเรามันหมดหรือเปล่าโอเคครับก็มาฝากกันครับขอบคุณครับ